สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือสำหรับไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นเสื้อสีแดงนะครับ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลยนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ทุกคนก็ต้องเข้ามาที่แมปตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย เมื่อทุกคนเข้ามาในแมปแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงด้านล่างซ้ายที่เป็นรูป UGC รูปเสื้อสีแดง ให้มากดตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็จะเห็นเงื่อนไขให้เราทำนะครับ เงื่อนไขก็จะเป็นแบบเดิมของ UGC ในแมปนี้เลย ก็คืออยู่ใน top 150 ตามเวลาที่กำหนดด้านล่างนะครับ เราต้องเก็บแต้มเพื่ออยู่ในอันดับ top 150 นะครับ วิธีการเก็บแต้มก็ให้เรามาเล่นมินิเกม โดยมินิเกมก็ให้เดินมาตามวิดีโอเลยสำหรับมินิเกมในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเดินไปให้ถึงเส้นชัย ระวังอย่าให้ถูกจับได้ด้วย ระหว่างทางก็จะมีให้กดสวิตช์เพื่อเปิดประตูนะครับ เราสามารถกดตรงปุ่มด้านขวาเพื่อหลบในกล่องได้ เราจะได้ไม่โดนจับนะครับ ระหว่างเดินก็อย่าลืมเก็บหัวใจเพื่อเป็นแต้มด้วยนะครับ เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็อยู่ในอันดับท็อป 150 นะครับ เมื่อครบเวลาตามกำหนดแล้วก็ให้มารับ UGC ได้เลย
Nice.
และเมื่อแลกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเสื้อสีแดง ใส่เท่มาก สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ